สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมวันนี้เบสมาพูดถึงหัวข้อที่เบสไม่เคยพูดในช่องของเบสมาก่อนเลย และเพื่อนๆหลายคนก็ถามกันเข้ามาว่าทำไมเราถึงไม่พูดเลยจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับยาสระผมเท่าไหร่นะคะ คือเบสเป็นคนที่ใช้อะไรก็คือใช้อันนั้นไปเลยแต่ตอนหลังช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือเราอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อาบน้ำเยอะขึ้นแล้วก็สระผมอาบน้ำเยอะขึ้นสระผมปกติก็อาบน้ำอยู่แล้วไงคุณผู้ชม แต่ว่าสระผมก็คือจริงๆแล้วไปสระผมวันละ2ครั้งเลยทั้งเช้าแล้วก็ทั้งเย็นถึงแม้จะออกไปข้างนอกหรือว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ คือสระผมทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่อง makeup นะคะหลายคนว่าตกใจแต่งหน้ามาแบบจัดเต็มมากนะคะ มีความเป็นธรรมชาติสูงนะคะคุณผู้ชมวันนี้ใช้ palette ของ Huda Beauty นะคะ ก็เก๋ๆเลยนะคะเป็นสีของ Emerald นะคะคุณผู้ชม แต่วันนี้มาพูดถึงยาสระผม 5 อันนะคะที่เบสใช้ในเวลาประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาแล้วเบสรู้สึกว่าวันนี้เบสอยากจะมาพูดให้คุณผู้ชมฟังนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเบสใช้ยาสระผมยี่ห้อเดียวคือ Yves Rocher หนึ่งเลยสิ่งที่เบสต้องการยาสระผมสำหรับตัวเบสเองนะเบสต้องการให้ยาสระผมไม่ทำให้เบสเกิดสิวบนใบหน้า เพราะฉะนั้นแล้วยาสระผมหลายๆยี่ห้อใส่ซิลิโคนเยอะมากทำให้เกิดสิวหรือว่าซิลิโคนไปอุดตันรูขุมขนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ต้องการตรงนั้นนะคะซึ่งเบสจะสังเกตเลยว่าถ้ายาสระผมที่ดีสำหรับเบสเนี่ยเวลาเบสใช้จะต้องไม่มีสิวขึ้นบนใบหน้าอันดับที่1อันดับที่2แก้ไขปัญหาหนังศีรษะของเบสซึ่งเบสเป็นคนหนังศีรษะถ้ายาสระผมที่ใช้anti dandruff หรือว่ากำจัดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รังแคมากเกินไปหนังศีรษะก็จะแห้งถ้าใช้เปียกเกินไปหนังศีรษะก็จะไม่โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องการยาสระผมที่มีความ balance กับหนังศีรษะของเรา ให้หนังศีรษะเรา balance มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ นี่คือ 2 อย่างที่เบสต้องการสำหรับการใช้ยาสระผม แล้วก็เบสไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นออร์แกนิกจะต้องเป็นอะไร เราไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าอันไหนคือออร์แกนิกอันไหนคือ clean คือไม่ clean นะคะเพราะแต่ละร้านมี policy ความ clean ความออร์แกนิกที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เบสพาคุณผู้ชมมาดูยาสระผม 5 อันที่เบสใช้ในเวลา 3-4 เดือนที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครที่เพิ่งมาดูน้องเสนอไม่เป็นครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ อย่าลืม subscribe เพราะว่าคนดูเพิ่มมากขึ้นยอด subscribe ขอให้เพิ่มนะคะเราจะได้มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะเบสเรียงจาก ช่วงเวลาในการใช้ยาสระผมและไม่ได้ลองยาสระผมมาละกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเบสรู้สึกว่ายาสระผมหลายๆอันเนี่ยเบสเพิ่งได้ซื้อมาช่วงหลังแล้วความรู้สึกก็อาจจะไม่เต็มเปี่ยมแต่ทุกอันเนี่ยมีความรู้สึกในการใช้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมตลอดเวลาที่ผ่านมานี่เบสใช้ยาสระผมของ Yves Rocher ยี่ห้อเดียวหนึ่งสิ่งที่เบสสังเกตได้จาก Yves Rocher คือเบสคิดว่ามันเป็นยาสระผมที่มีความเป็นธรรมชาติสูงเพราะที่ขวดเนี่ยเขาจะมักจะบอกว่า silicone free ซึ่งเราต้องการสิ่งนี้แล้วการที่มีเป็น silicone free เนี่ยมันทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยไม่ลื่นมากเกินไป 2 ก็คือทำให้ หน้าเราไม่เกิดสิวนะคะ แต่ข้อเสียคือมันอาจจะทำให้ผมเรานี่แห้งเพราะซิลิโคนมันคือทำเป็นตัวที่ทำให้มันมีความนุ่มมีความอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเบสไม่ชอบเลยยาสระผมที่ประกอบไปด้วยซิลิโคนนะคะ โอเค อันนี้เบสขอบอกเลยว่าเป็นอันที่เบสใช้ขวดที่เบสนับไม่ถ้วนแล้ว อันนี้คือขวดใหม่ที่ยังไม่ได้แกะนะคะ เพราะว่าเราก่อนหลังจากที่หมดขวดนี้ไปก็คือใช้อีกหลายขวดมากๆเลยที่เป็นหลายๆยี่ห้อ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้ลองหลายๆอันเพื่อที่จะมาบอกเพื่อนทุกคนว่าแต่ละอันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เลยค่ะ ยาสระผมของ Yves Rocher เป็นในตัวของ Anti Dandruff นั่นเองนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือ แชมพู ทรีทเมนต์แชมพูนะคะ สูตรในส่วนของ Anti Dandruff ก็คือช่วยขจัดรังแคนะคะ ซึ่งเบสก็ไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไร แต่ว่าคือเขาเปลี่ยนสูตรมาหลายรอบไปใช้แต่สูตรแรกจนถึงสูตรปัจจุบันเนี่ยเบสรู้สึกว่ามันเก๋แล้วก็มันดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ทุกคนไปตอบบอกตามความรู้สึกเบสนะคะ คือถ้าเบสเป็นคนสระผมเช้าเย็น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเบสใช้อันนี้ทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ย หนังศีรษะเบสจะแห้งมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามัน control อะไร เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติหนังศีรษะเป็นแห้งมากเนี่ย มันจะเกิดการลอกเป็นแผ่นๆ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องใช้อันนี้เนี่ยวันเว้นวันสลับกับอันอื่นที่เสริมมอยเจอไรเซอร์ลงไปให้กับผมเบสนะคะ ซึ่งสิ่งต่อไปจะเป็นสิ่งที่เสริมมอยเจอไรเซอร์ให้กับผมเบสนะคะ ก็คือยาสระผมอีกยี่ห้อหนึ่งที่ได้ลองใช้ทั้งสองอันแล้วรู้สึกว่ามันเกิดมาคู่กันนะคะคุณผู้ชม ข้อดีของอันนี้คือ หลังจากที่เบสใช้เนี่ย ผมเบสไร้ซึ่งรังแคเลยอย่างสิ้นเชิงนะคะ แต่ไม่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเบสใช้วันเว้นวัน เพราะว่าถ้าเบสใช้ทุกวันเนี่ยหนังศีรษะเบสแห้ง แล้วทำให้มันเกิดหนังศีรษะลอกอีกคราวนี้ไม่มีรังแคนะคะ แต่หนังศีรษะดิฉันลอกค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็หรือไม่ถ้าสมมติคุณผู้ชมใช้ก็อาจจะใช้แบบว่าครั้งละน้อยไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่ามันก็ทำความสะอาดหนังศีรษะของเราได้ดีอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับยาสระผมของ Yves Rocher ตัวนี้ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นไปซื้อยาสระผมที่มาแก้ไขปัญหาหลังจากหนังศีรษะเบสแห้ง เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องการรังแคเราก็ใช้รังแค เราต้องการให้หนังศีรษะเรามีความชุ่มชื้นเบสก็เลยไปหาตัวนี้มาค่ะคุณผู้ชมเป็นในส่วนของ Percy and Reed นะคะเบสไม่แน่ใจว่ายังมีอีกไหม แต่นี่คือ Percy and Reed ค่ะ นี่คือ Percy and Reed London นะคะคุณผู้ชมเป็นSplendidly Silky Moisturizing Shampoo นะคะมาในประมาณ 250 ml ค่ะ ถ้าไม่จะไม่ผิดรู้สึกว่าจะอยู่ขวดละประมาณ 890 บาทประมาณนี้หรือว่าประมาณ 800 900 หรือ 600 ประมาณนี้แหละ คือไม่แน่ใจราคา ถ้าไม่รู้ราคาเลยไม่จะขึ้นให้คุณผู้ชม ถ้าสมมติไม่แน่ใจราคานะคะ ถ้าสมมติว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเบสจะขึ้นราคาเพื่อนทุกคนข้างล่างเพื่อที่จะเข้าไปหาข้อมูลราคากันนะคะคุณผู้ชม ยาสระผมตัวนี้ช่วยชีวิตเบสมากตอนนั้นก็คือช่วยให้หนังศีรษะเบสเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ผมเบสดูเป็นประกายผมดูเป็นเงา คือเราเป็นคนผมสั้นก็จริง แต่สิ่งสำคัญคือผมสั้น ผมเราเนี่ยมีความแบบว่า มีความแบบชี้ฟูในบางครั้งอ่ะเราต้องการให้ผมเราดูสวยดูดี เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องการให้หน้าเราดูดีแล้ว ผมคือสิ่งที่สำคัญมากเบสเป็นคนชอบมองผม คนอื่นในอันดับแรกถ้าคนที่ผมสวยผมดีผมไม่มีกลิ่น คือสิ่งที่ดีมากนะครับคุณผู้ชม ซึ่งยาสระผมนี้เนี่ยเบสจะบอกคุณผู้ชมว่ากลิ่นติดหัวเลยค่ะแม่ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเบสใช้เนี่ยกลิ่นก็จะแบบโอ้ยหอมละมุนแล้วก็กลิ่นติดหนังศีรษะเรามากๆเลยนะคะเบสชอบที่กลิ่นติดหนังศีรษะเรานะเพราะทำให้เราไม่ต้องใช้ hair mist ทั้งหลายเนี่ย ดังนั้นแล้วถ้าใครที่ต้องการให้มีกลิ่น ติดหนังศีรษะหรือว่ากลิ่นติดหัวเราเนี่ยเราก็สามารถ ใช้ Percy and Reed ตัวนี้ได้นะคะ และที่สำคัญคือไม่ช่วยให้หนังศีรษะเราแห้ง ลอกเป็นแผ่นแถมยังช่วยให้หนังศีรษะเราเนี่ยชุ่มชื้นและไม่เกิดสิวบนใบหน้าไม่แน่ใจว่าเขาใส่ซิลิโคนไหมคุณผู้ชมคะต่อไปอันนี้ไปซื้อเป็นหลอดเล็กมานะคะคุณผู้ชมตอนนั้นไปเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยมากก็คือเดินทางทุกอาทิตย์เลยแล้วที่สำคัญคือเราจะเอาขวดใหญ่ไปไม่ได้ แล้วการไปนอนโรงแรมเนี่ยเราก็ไม่อยากจะใช้ยาสระผมโรงแรมใช่ไหมตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย เบสบินไปหลายที่มากนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นแล้วการที่ใช้ยาสระผม เป็นหลอดเล็กๆก็ดีไม่ได้ไปซื้อKristinesse นะคะ The One Signature Shampoo นะคะ มาในประมาณ 59 ml จาก Sephora นะคะ อันนี้ถ้าไม่จำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าถ้าที่อเมริกาถ้าใครอยู่อเมริกา น่าจะขายอยู่ในร้าน Target นะเบสคิดว่ามันเป็น drugstore brand นะเอาดีๆเบสคิดว่าเพราะว่าราคาที่อเมริกามันไม่แพงเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมเข้าไทยราคามันถึงโหดแล้วก็แพงสำหรับประชากรชาวไทยมาก หลายคนในไทยก็เข้าใจว่ามันขายใน Sephora แต่จริงๆแล้วเฉพาะที่เอเชียที่ไม่ได้เห็นเขาขายใน Sephora นะแต่พอไปอเมริกาเนี่ยเบสรู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ได้ขายใน Sephora สิ่งนี้มันขายอยู่ในร้าน ถ้าจะไม่ผิดคือ Target หรือ Ulta นี่แหละ มันไม่ใช่ High End และมันไม่ใช่ Sephora เลยนะคะ อย่าเพิ่งโดนหลอกนะคะใครที่หาตามร้านพีก็จะราคาถูกกว่านี้นะ แต่นี่ซื้อที่ Sephora ราคาขวดใหญ่คือแพงมาก หลอดเล็กก็ประมาณ 300 แล้วอะรู้สึก 300 300หรือ290 เนี่ย หลังจากที่ไปใช้ยาสระผมตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เบสมีความรู้สึกว่ายาสระผมตัวนี้เนี่ยช่วย balance ผมของเราได้ดีมากหลังจากที่ในวันที่ผมของเราชี้ฟู ผมของเราพันกันผมของเรามันหรือว่าผมของเราแห้งเนี่ยมันคือตัวช่วยทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผมของเราเลยนะคะ ซึ่งเบสรู้สึกว่าเบสใช้แล้วผมเบสเนี่ยดูนุ่มดูลื่นเบสไม่ค่อยชอบใช้ครีมนวดใดๆเอ่ยนะผมดูลื่นดูนุ่มแล้วที่สำคัญคือผมมันไม่ชี้ไม่ฟูเลย แล้วก็ผมมันเป็นทรงง่ายมากนะคะรู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการหายาสระผมยี่ห้อ ที่ไม่เหมือนกับที่ไปกล่าวมาข้างต้นก็คือสามารถใช้ตัวนี้ Kristinesse ได้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตัวต่อไปเป็นตัวของ Yves Rocher อีกเช่นเคยค่ะ เราก็เลยอยากเสลอไปลองตัวอื่นบ้างนะคะ อันนี้คือเป็นในส่วนของ Nourishing นะคะเป็นครีมแชมพูค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะคือคุณผู้ชมสังเกตความแตกต่างอันนี้น้ำก็จะใสๆใช่ไหมแต่น้ำนี้ออกมาเป็นครีมเลยสิ่งที่ชอบเลยคือเราเป็นคนชอบกินอะโวคาโดมากและชอบกินอะโวคาโดมากแล้วพอไปเห็นสิ่งนี้คือมีอะโวคาโดคุณผู้ชมรู้ว่าในอะโวคาโดเนี่ยมีสารที่ nourishing เยอะมากเป็นสารไม่ว่าจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็ตามหรือว่าเป็นสารที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดีดูเลิศดูปังนะฮะการที่เขาเอามาใส่ในยาสระผมเราก็มีความเชื่อว่ามันจะทำให้ผมของเราหรือว่าหนังศีรษะของเราเนี่ยดีมากนะหลายคนใช้ยาสระผมเนี่ยไม่ได้ concern ว่าจะต้องมีผมที่ดีที่สวยนะฮะแต่ concern ว่าหนังศีรษะเราจะต้องดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เนี่ยมันช่วย nourishing ได้ดีมากแล้วที่สำคัญคือไม่มีซิลิโคนค่ะไม่ทำให้เกิดสิวบนใบหน้านะคะไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเบนรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมแบบละมุนหอมแบบฟินนะคะช่วยให้หนังศีรษะของเราเนี่ยไม่แห้งไม่ลอกช่วยให้แบบว่าผมเราเนี่ยยาวเร็วมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคือผมเราจะดูแบบว่าเป็นทรงและดูสวยตลอดเวลาเนี่ยช่วงนี้ใช้อันนี้เกือบทุกวันเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะสุดท้ายค่ะอันนี้เป็นแบรนด์ของ Giovanni โอเคนะคะเป็น 3T Triple Treat Invigorating Shampoo for All Type Skin นะคะ for all type hair นะคะคุณผู้ชมซึ่งคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยไปซื้อมาคือเบสจะบอกตามความจริงว่ามันเป็นยาสระผมที่ไม่ได้ช่วยในเรื่องของ moisturizing แต่มันคือยาสระผมที่ช่วยในเรื่องของ clarifying นะคะสำหรับใครที่หนังศีรษะลอกมีคิดว่าแบบตัวเองมีไขมันบนหนังศีรษะเยอะจึงทำให้มันอาจจะเกิดสิวบนหนังศีรษะสิวเกิดหนังศีรษะอาจจะเกิดเป็นการอุดตันการอักเสบอะไรก็ตามเนี่ยตัวนี้ช่วยคุณผู้ชมได้ค่ะเป็น 3T Oil นะคะหน้าที่ของ 3T Oil อย่างที่คุณผู้ชมรู้นะช่วยลดอาการอักเสบของใบหน้าเราได้นะคะดังนั้นแล้ว 3T Triple Treat เนี่ยก็จะช่วยลดอาการอักเสบของหนังศีรษะของเราได้คือช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณ3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเบนรู้สึกว่าพอเราจับหนังศีรษะใช่ไหมมันจะเหมือนจะมีแผลมีอะไรที่เราจะรู้สึกได้อะพอเรารู้สึกว่ามันมีแผลหรือว่ามีตุ่มอะไรขึ้นใช่ไหมเราก็จะชอบแบบว่าเสียมารยาทในการที่จะเกาหรือว่าจับมันนะเพราะฉะนั้นแล้วพอเบสใช้ตัวนี้มา2สัปดาห์เนี่ยเบสรู้สึกว่าหนังศีรษะเบสเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะคะเบสก็จะใช้สลับกันกับตัวนี้นะคะเพราะว่า Percy and Reed เบสใช้หมดแล้วนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเบสก็ใช้สลับกัน2ตัวนี้นะคะข้อเสียของตัวนี้เบสอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันมีกลิ่นของ 3T ที่แรงมากถ้ามันเข้าหน้าเข้าตาคุณคุณจะรู้สึกว่าโอ๊ยโอ๊ยน่าเบื่อมากเลยแต่ว่ามันช่วยทรีทเมนต์ได้ดีนะครับคุณผู้ชมคือกลิ่นมันแบบดูแบบ 3T อ่ะคุณผู้ชมคุณรู้ว่า 3T เป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่ชอบกลิ่นก็จะต้องข้ามตัวนี้ไปนะคะซึ่งยาสระผมทั้งหมดทั้งมวลที่เบสกล่าวมาข้างต้นเนี่ยทุกอันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเพิ่งอ่านและดูรีวิวหลายๆอันให้ดีก่อนนะคะอ่านส่วนผสมว่าเรามีแพ้ส่วนผสมตัวไหนไหมก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อนะคะวันนี้เป็นเพียงการแชร์เล็กๆน้อยๆจากเบสนะคะซึ่งเบสใช้มาเยอะแยะมากมายแล้วก็เลือก5ตัวนี้มาที่ไม่ได้ว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดีที่สุดนะแต่ที่ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้5ตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ ฝากคุณผู้ชมไว้เท่านี้นะคะเรากลับมาเจอกันคราวหน้าเบสจะเอาสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะส่วนวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบและยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ